เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการดูแลเกษตรกรชาวสวนยางผ่านกลไกการรักษาระดับเสถียรภาพราคา ให้กับผู้ เรียกว่าผู้ประกอบการนะคะ ครม.ก็เห็นชอบที่จะอนุมัติโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบกิจการยางหรือว่ายางแห้งวงเงิน หกร้อยสาม ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบกิจการยางเนี่ยมีสภาพคล่องและลดต้นทุนทางการเงินที่จะได้เอาเงินไปรับซื้อยางจากเกษตรกร แล้วก็ซื้อจากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้ลดปริมาณยางที่ อยู่ในตลาดค่ะ เป้าหมายนะคะ ให้ผู้ประกอบกิจการยางสามารถซื้อผลิตยางซื้อผลผลิตยางแห้งได้ไม่น้อยกว่า สามแสนห้าหมื่น ตัน คิดโดยราคาเฉลี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยางแผ่นดิบราคา ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ในการขอสินเชื่อเพื่อซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกร ชาวสวนยางในอัตราร้อยละสามต่อปีนะคะ ระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะอยู่ช่วงเดือน ถอยหลังไปตั้งแต่นับตั้งแต่สิงหาคม หกสี่ ถึงธันวาคม หกห้า ค่ะ และครม.ก็ยังอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถขอสินเชื่อเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ได้ เช่น ขยายไปให้ครอบคลุมเรื่องของการ ขอสินเชื่อไปเพิ่มกำลังการผลิต หรือการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นณโรงงานเดิมหรือว่าโรงงานใหม่ หรือรวมไปถึงการซื้อที่ดินเพื่อเป็น พื้นที่ในการเก็บสต็อกยางด้วยนะคะ จากเดิมที่สินเชื่อตรงนี้เนี่ยให้ผู้ประกอบการขอได้เฉพาะไปเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อไม้ยางและผลิตภัณฑ์มาเก็บในสต็อกเท่านั้นค่ะ